ในวันที่ไม่มีวิภาวีสีทอง ฮุนไดแพ้ไฮพาส เปิดภาพรอยยิ้มแรกของวิภาวีกับคนสำคัญ โค้ชอ๊อดต่อสายตรงอัปเดตการผ่าตัดของวิภาวี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันระหว่างทีมฮุนไดและทีมไฮพาสซึ่งจากการแข่งขันมาทั้งหมดนะคะ ทีมฮุนไดเนี่ยเอาชนะมาได้โดยทุกครั้ง แต่ล่าสุดค่ะครั้งนี้นะคะฮุนไดพ่ายแพ้ทีมไฮพาสไป หนึ่งต่อสาม เซตนะคะ ในวันที่ไม่มีวิภาวีสีทอง โดยแพ้ไป สามสิบสองต่อสามสิบ สิบหกต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า โมเมทำไปถึง ยี่สิบสี่ คะแนน โซฮาวี สิบแปด คะแนน นิโคโลวา สิบหก คะแนน โมมา สามสิบ คะแนน จียุน สิบเอ็ด คะแนน ซึ่งต้องบอกว่าทีมฮุนไดนะคะ เมื่อในวันที่ไม่มีวิภาวี แอดขอพูดเป็นคนๆไปเลยนะคะสำหรับโกเยลิมที่เข้ามาแทนตำแหน่งของวิภาวีสีทองนั้น ต้องยอมรับว่าบอลแรกค่ะค่อนข้างที่จะเสียหายหนักเหมือนกันสำหรับการรับบอลแรกนะคะทำให้พลาดคะแนนไปหลายคะแนนเหมือนกัน เกมบุกค่ะไม่เด็ดขาดทำให้ไม่สามารถที่จะเก็บแต้มได้สำหรับจียุนค่ะค่อนข้างที่จะเสียคะแนนในเรื่องของเกมบล็อก เนื่องจากไปสกิดเนตก็ทำให้เสียคะแนนไปโมมานะคะ ผู้ที่ทำแต้มหลักให้กับทีมฮุนได วันนี้เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าเกิดอาการหงุดหงิดหลายแต้มมากๆ ซึ่งสังเกตสีหน้าได้ชัดเจนมากๆนะคะ ซึ่งก็มันก็ส่งผลกับบรรยากาศของทีมนะคะทำให้บรรยากาศของทีมฮุนไดเนี่ยดูอึดอัดไปมากๆ ซึ่งต้องบอกว่าทางทีมฮุนไดเนี่ยไม่รู้ว่าจะต้องปรับแก้อย่างไรนะคะ โดยทางโค้ชเนี่ยก็พยายามส่งผู้เล่นคนอื่นหมุนเวียนกลับมา แต่ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานไฮพาสไปได้ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าทีมไฮพาสวันนี้ก็มาดี รวมไปถึงทีมฮุนไดเองที่ขาดระบบเกมรับที่ต้องบอกว่าวิภาวีเป็นส่วนสำคัญของทีมจริงๆ มาถึงอีกประเด็นที่สองนะคะ ที่ต้องบอกว่าวิภาวีเนี่ยหลายๆคนก็รอคอยว่าตอนนี้อาการเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งวิภาวีนะคะก็มีภาพรอยยิ้มแรกมาให้เราเห็นกันแล้วค่ะ ซึ่งทางด้านคุณหมอเนี่ยที่คอยดูแลวิภาวีนะคะ ตอนอยู่ไทยรวมไปถึงตอนที่มาอยู่เกาหลีเนี่ยก็คอยส่งกำลังใจให้เสมอนะคะ โดยคุณหมอก็ได้เผยภาพแรกของวิภาวีนะคะ เป็นภาพรอยยิ้มหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บก็รู้ว่าเจ้าตัวเนี่ยสู้มากๆเลยนะคะสำหรับประเด็นต่อมาค่ะ เป็นประเด็นที่ทางด้านโค้ชอ๊อตนะคะ ออกมาอัปเดตอาการวิภาวีเนื่องจากว่าได้ต่อสายตรงคุยกับทางด้านวิภาวีสีทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากเกิดอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านั่นเอง โดยอาการบาดเจ็บของวิภาวีนะคะ หนักกว่าที่คิดหลังจากได้รับการวินิจฉัยนะคะ ว่าเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกขาดและหมอนรองกระดูกด้านข้างได้รับความเสียหาย ต้องเข้ารับการผ่าตัดและแน่นอนแล้วว่าเจ้าตัวหมดสิทธิ์ลงเล่นให้กับสโมสรฮุนไดในนัดที่เหลือนะคะ ของฤดูกาลปกติ รวมถึงรอบเพลย์ออฟและคาดว่าต้องใช้เวลารักษาอย่างน้อย หก เดือน ทางด้านโค้ชอ๊อตเนี่ยเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ได้เผยว่า หลังทราบข่าวก็ได้ต่อสายพูดคุยกับน้องสองวิภาวีศรีทองและต้นสังกัดอย่างใกล้ชิดยอมรับว่าเป็นห่วงส่วนการผ่าตัดต้องพิจารณาก่อนว่าจะผ่าตัดที่เกาหลีใต้หรือที่เมืองไทยแต่พร้อมดูแลรักษาอย่างเต็มที่จากวันนี้นะคะมีเวลาประมาณ เก้าสิบ วันจะถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ในเดือนมิถุนายนนี้ซึ่งยังไม่แน่ว่าสองวิภาวีจะหายทันหรือไม่แต่ทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ไม่ได้เร่งการรักษาทั้งนี้นะคะอยากให้วิภาวีหายเร็วๆและกลับมาเล่นในนามทีมชาติเพราะน้องเป็นตัวหลักทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยจะให้การรักษาฟื้นฟูให้ดีที่สุดนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของทางด้านโค้ชอ๊อตนะคะแต่ก็เหมือนมีรายงานว่านะคะทางด้านวิภาวีเนี่ยได้รับการผ่าตัดไปแล้ววันนี้แต่ว่าแอดยังไม่ชัวร์เกี่ยวกับข้อมูลดังกล่าวนะคะเพราะว่าเป็นข้อมูลที่ยังไม่มีแหล่งที่มาที่แน่ชัดก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าวิภาวีเนี่ย จะได้ผ่าตัดที่ประเทศไทยหรือว่าเกาหลีนะคะซึ่งหากมีรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการของวิภาวีนะคะหรือว่าความคืบหน้าเกี่ยวกับการวงการวอลเลย์บอลเนี่ยแอดก็จะรีบนำมารายงานโดยทันทีเลยค่ะ ต้องยอมรับว่าต่อจากนี้นะคะทีมฮุนไดที่ไม่มีวิภาวีสีทองแล้วนั้นจะรับมือเกี่ยวกับรอบที่เหลือการแข่งวอลเลย์บอลอย่างไรนะคะเพราะว่าตอนนี้ลำดับของทีมฮุนไดอยู่อันดับที่สองแต่หากว่าไม่สามารถที่จะเก็บแต้มหรือเก็บชัยชนะได้เลยนั้นอาจจะต้องตกไปอยู่อันดับสามหรือท้ายที่สุดนะคะอาจจะถูกทีม ไอ บี เค เนี่ยเบียดขึ้นมาอยู่อันดับสามแทนก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าโค้ชจะแก้เกมอย่างไรซึ่งทางด้านโค้ชเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับการหาผู้เล่นทดแทนวิภาวีแต่ ก็ไม่ใช่สถานการณ์ที่ง่ายนักที่จะหาคนมาแทนวิภาวีในสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะคะซึ่งนี่แหละค่ะเป็นงานยากลำบากของทีมฮุนไดเพราะว่าผู้เล่นที่มีอยู่ตอนนี้นะคะโกเยริมเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเกมบุกยังไม่เด็ดขาด เกมรับในวันนี้ค่ะเหมือนทางด้านโกเยริมเนี่ยไม่ค่อยได้ลงเต็มเซตแบบนี้มานานแล้วนะคะอาจจะทำให้มีความกดดันทางด้านจียุนเองเนี่ยเกมบุกก็ค่อนข้างที่จะดีค่ะเกมรับวันนี้ก็โอเคใช้ได้นะคะแต่ว่าในเรื่องของการขึ้นบล็อกหน้าเน็ตก็ทำเสีย หลายแต้มเหมือนกันนี่คือสิ่งที่ทางด้านผู้เล่นคนอื่นๆนะคะก็ต้องกลับไปแก้ไข อย่างเช่นไฮโยจินนะคะที่กลับมาลงในนัดวันนี้นะคะเหมือนยังไม่ค่อยเข้ามือกับตัวเซตสักเท่าไหร่ซึ่งก็ต้องปรับในส่วนตรงนี้เพราะว่าทีมฮุนไดเองเนี่ยตอนนี้ค่ะระบบเกมเนี่ยค่อนข้างรวนนะคะไม่รู้ว่าจะต้องรับมือหรือว่าแก้มืออย่างไร การขาดวิภาวีต้องยอมรับว่านี่คือสิ่งที่เลวร้ายของทีมฮุนไดจริงๆซึ่งโปรแกรมการแข่งขันในรอบต่อไปเนี่ยของทีมฮุนไดนะคะจะพบกับทีม เอ ไอ Pepper ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็มารอลุ้นผลการแข่งขันกันนะคะซึ่งคิดว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ น่ารับชมเช่นเดียวกันค่ะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ